สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคบ้านหนองบัวใหญ่นะคะ วันนี้จะพามาดูวัวที่จะทำการชนในวันที่ 28 ธันวานี้นะคะ สวัสดีค่ะน้อง
สวัสดีครับ
น้องชื่ออะไรแนะนำตัวนิดนึงครับ
ผมเจอกงครับ
น้องก้องมาจากใครโขนไหนครับ
ไก่โก้ที่จะกันน้ำมันครับ
ค่ะน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรคะน้อง
ดุกดังหยดบัลลังก์ใจครับ
โคดุกด้างยอดบัลลังก์ชัยหรือลูกดำนะคะลูกดำอายุกี่ปีละคะ
กับเลือด โอ้อายุที่ปีว่าครับ
4 ปีกว่าเป็นทายาทของตัวไหนน้องพอทราบไหมคะ
เป็นตายาดก้องไอ้เสื้อดำครับ
ค่ะลูกของเสือดำนะคะน้องชนมากี่ครั้งละคะนี่
หมัวไม่ครับ
ไม่ไก่กล้องไม่ปอดาดเลยพร้อมแจ้งเกิดน้องบัวนะคะเนื้อว่างหลาสุดวางน้องมากี่นาที
แกกรองครับผม กับ ได้ที่บ้านหน้าที่ครับ
15 นาทีวิชาทางชนต้องเข้าประเภทไหนครับ
มันตามเพื่อนครับเล่เพื่อนครับ เล่เพื่อน
ตัวนี้ถ้าเผือนชนมาแบบไหนก็คือตอบกลับไปแบบนั้นนะคะ
มันครับเล่
ค่ะน้องเดินวัววันกิโลได้นี่
เดินอยู่วันที่อาลูกับเวียนอย่างนี้ครับไม่ใช่ไปไหนครับผม
4-5 โลนะเหลือมเบ้าเหลือมพ้นบางยังครับ
ก็ป้อนไปเรื่องแล้วครับ
พ้นบางแล้วกินยากินน้ำได้ดีไหมน้องวัว
กินดีครับกินดีครับ
กินดีไม่เหลือกยาไม่ทำหน่อยนะคะ
กับผม
พกพาความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์ครับรอบนี้
มันก็เต็ม100%ครับ
เต็มร้อยกันเลยวัวสดสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ในสายตาน้องคิดว่า
กาที่เปิดที่ไหนอะไรครับ
ตอนนี้ประมาณ 90-20% ทะเลวันชนกันนะคะ
กับผม
นิสัยน้องเขาเป็นยังไงบ้างทุกคู่รอบนี้
ก็ได้ครับ
ดนรายจำควานไหมน้อง
กับดี กับไม่ใช่ไม่ไก่แต่กับ
ไม่จำไม่ส้นชนเพตัวนี้นะคะ
มันครับ
ค่ะให้น้องฝากถึง FC และผู้ติดตามได้เลยค่ะ
ควักเจียอาดุกไอ้ลูกดำกันนะครับวันที่8ครับ
ช่วย ค่ะ ค่ะช่วยชมช่วยเชียร์ให้เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยคุณนี่มีความมั่นให้ชมกันแน่นอนนะคะที่สมาชิกเห็นอยู่บนหน้าจอคือโคดุกดังยอดบัลลังก์ชัยหรือว่าลูกดำนะคะพบกับโคดุกดังสิ่งพยักเด่นใต้หรือไอแห่นะคะทำการชนเป็นคู่ที่ 5 ในรายการชิงเงินรางวัลกันที่ 440,000 บาทนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีมีชัยพาเบลรับขายค่ะน้องขอบคุณค่ะ
กับผมครับ กับผมครับ